ชีวประวัติ ปฏิปทาและพระธรรมเทศนา ของหลวงปู่แหวน สุจิณโณ พระอรหันต์แห่งดอยแม่ปั๋ง เสนอ ตอนที่ยี่สิบเรื่องอาพาธหนัก และละสังขารเข้าสู่แดนอนุปาทิเสสนิพพาน หลวงปู่แหวน สุจิณโณเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ครั้งแรกในวันที่สิบสี่กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สาเหตุเนื่องจาก ในวันที่สิบสามกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ประสบอุบัติเหตุล้มฟาดพื้นห้องน้ำ ที่กุฏิวัดดอยแม่ปั๋ง คณะแพทย์ ตรวจพบกระดูกบริเวณตะโพกซ้ายของหลวงปู่ร้าว มีอาการน่าวิตก จึงนำเข้าผ่าตัดในวันที่สิบสี่กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นั่นเอง คณะแพทย์ผ่าตัดเปลี่ยนกระดูกตะโพกขวาซึ่งแตก สามถึงสี่ เสียง ต้องใช้หัวกระดูกเหล็กใส่แทน หลวงปู่ ออกจากโรงพยาบาลเมื่อวันที่ยี่สิบแปดกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก หลังจากรับการรักษาในโรงพยาบาลเป็นเวลาสองสัปดาห์ ในวันที่สี่พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก อาการของหลวงปู่ทรุดหนักลงอีก มีอาการอ่อนเพลียมาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ได้เสด็จเยี่ยมอาการของหลวงปู่ที่วัดดอยแม่ปั๋ง คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ร่วมกับคณะแพทย์หลวงแถลงอาการของหลวงปู่แหวนว่า มีอาการอัมพาตที่แขนซ้ายพูดไม่ได้กลืนอาหารลำบากตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด คณะแพทย์โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ได้ส่งแพทย์ไปตรวจรักษาโดยทันทีที่วัดดอยแม่ปั๋ง ความทราบถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงโปรดเกล้าให้นายแพทย์ประดิษฐ์เจริญไทยทวีและนายแพทย์รุ่งธรรมลัดพลี เดินทางไปสมทบ กับคณะแพทย์โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่เมื่อวันที่ยี่สิบสี่มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ยี่สิบเจ็ด คณะแพทย์ มีความเห็นตรงกันว่า ควรอาราธนาหลวงปู่ไปตรวจโรคและรับการรักษาที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ดังนั้น วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาเศษ ท่านจึงเป็นคนไข้ประเดิมตึกสุจิณโณจากการตรวจสมองด้วยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ พบเนื้อสมองด้านขวาส่วนหนึ่งไม่ทำงาน สาเหตุเนื่องจากโลหิตไม่ไปหล่อเลี้ยงสมองส่วนนั้น จึงทำการรักษาจนกระทั่งมีอาการทุเลาขึ้นตามลำดับ สามารถพูดได้เป็นคำๆหรือประโยคสั้นๆแขนขาเคลื่อนไหวได้ หลวงปู่แหวนออกจากโรงพยาบาลเดินทางกลับวัดดอยแม่ปั๋งเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เวลา สี่โมงเย็น หลวงปู่อาพาธอีกครั้งหนึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เวลา สองทุ่มครึ่ง โดยมีอาการไข้และท้องเดิน แพทย์ต้องให้น้ำเกลือทางเส้นเลือดแต่ต้องเจาะใหม่หลายครั้งเพราะเส้นเลือดแตก วันที่ ยี่สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เวลา สี่โมงครึ่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์เสด็จโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง ไปเยี่ยมหลวงปู่แหวนที่วัดดอยแม่ปั๋งอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เวลา สี่โมงยี่สิบนาที สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จไปเยี่ยมอาการอาพาธของหลวงปู่ที่วัดดอยแม่ปั๋ง ทั้งสองพระองค์ทรงห่วงใยในการอาพาธของหลวงปู่แหวนเป็นอย่างมาก สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถถวายน้ำมันบำรุงผิวแก้ผิวแห้งและแก้อาการคัน จนกระทั่งเวลา สองทุ่มจึงเสด็จกลับพระตำหนักภูพิงราชนิเวศ วันที่ สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด หลวงปู่มีอาการไข้สูง อุจจาระสีดำ เข้าใจว่าเป็นเพราะโลหิตออกในทางเดินอาหาร คณะกรรมการแพทย์ผู้รักษาหลวงปู่ได้ขอรถพยาบาลจากโรงพยาบาลล้านนา รับหลวงปู่แหวนมาที่โรงพยาบาลมหาราชห้อง ไอ ซี ยู ตึกสุจิณโณและห้ามเยี่ยม พร้อมจัดแพทย์ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วันที่ สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เวลา สี่โมงครึ่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ ทรงเยี่ยมอาการอาพาธของหลวงปู่ ณ โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราช จนกระทั่งเวลาทุ่มสี่สิบนาที จึงเสด็จกลับกรุงเทพมหานคร วันที่ สี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เวลา สี่โมงเย็น คณะแพทย์ได้นำหลวงปู่แหวนออกจากห้องพัก ชั้นที่ สิบสี่ เข้าห้องผ่าตัดอีกครั้ง ทั้งนี้ เนื่องจากหลวงปู่มีอาการอาเจียน ขณะฉันอาหาร และมีอาการไอ หอบ ต้องให้ออกซิเจนช่วยหายใจ แพทย์จึงตัดสินใจผ่าตัดท้อง ใช้สายยางสอดเข้าไปในกระเพาะเพื่อให้อาหาร คณะแพทย์ตกลงให้ยาชาแทนยาสลบ ใช้เวลาผ่าตัดทั้งสิ้น สองชั่วโมง หลวงปู่แหวน สุจิณโณ อาพาธตลอดมาในช่วงหลังของชีวิตด้วยโรคชรา ระยะหลังฉันอาหารไม่ได้ ต้องผ่าตัดเพื่อใส่สายยางเข้าไปในกระเพาะอาหาร ซึ่งได้ผลเฉพาะในช่วงแรกเท่านั้น เพราะต่อมากระเพาะอาหารเกิดอาการหดตัว เมื่ออาหารตกถึงกระเพาะก็จะถูกขับออกมาเปื้อนหน้าท้อง ทำให้บริเวณหน้าท้องเป็นผื่นคัน ก่อนที่หลวงปู่จะมรณภาพ ได้เกิดอาการบวมและคันที่ผิวหนังบริเวณลำตัวโดยทั่วไป และได้ถึงแก่มรณภาพในที่สุดในวันที่ สอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เวลา สามทุ่มห้าสิบสาม นาที คณะแพทย์ได้รายงานให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ทราบ ซึ่งได้รายงานถวายต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงทราบโดยทันที คณะแพทย์ได้ทำการตกแต่งศพของท่านเพื่อความเรียบร้อย ก่อนจะมีพิธีรดน้ำศพทั้งนี้ โดยมีบรรดาพระเถระชั้นผู้ใหญ่รวมทั้งบรรดาผู้เคารพนับถือเฝ้าอยู่ประมาณ ห้าสิบ คน สำหรับพิธีศพที่ได้จัดถวายแก่หลวงปู่นั้น ทางราชการได้จัดกำหนดการในเบื้องต้นไว้คือในช่วงเช้าของวันที่ สาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ทางวัดและจังหวัดได้ร่วมกันจัดพิธี โดยให้ประชาชนทั่วไปเข้ารดน้ำศพที่ศาลาอ่างแก้ว บริเวณมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สำหรับในช่วงบ่าย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ จะเสด็จพระราชดำเนินมาพระราชทานน้ำอาบศพ วันที่สามกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เวลาหกโมงเย็น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ได้เสด็จพระราชดำเนินพระราชทานน้ำอาบศพหลวงปู่ณศาลาอ่างแก้วบริเวณมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนพระราชทานน้ำอาบศพแก่หลวงปู่ทรงทอดผ้าไตรทรงวางพวงมาลาดอกไม้สดที่หน้าศพ พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระปฏิสันถานกับพระครูจิตตวิโสธนาจารย์ หรือพระอาจารย์หนูสุกิโตเจ้าอาวาสวัดดอยแม่ปัง ซึ่งได้กราบทูลอาการของหลวงปู่ก่อนมรณภาพว่าอยู่ในภาวะสงบจิตและมรณภาพด้วยอาการสงบนิ่ง หลังจากนั้นคณะแพทย์โรงพยาบาลมหาราชได้นำศพหลวงปู่ไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดดอยแม่ปัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานโกศชั้นโถ ระดับเดียวกันกับที่เคยพระราชทานให้หลวงปู่ขาวอนาลโยวัดถ้ำกองเพลจังหวัดอุดรธานีแด่หลวงปู่แหวนสุกินโน บำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมเจ็ดวัน ทำบุญเจ็ดวัน ห้าสิบวันและร้อยวัน โดยตั้งศพหลวงปู่ไว้ณศาลาการประเรียนหลังใหม่เพื่อรอพระราชทานเพลิงศพต่อไป กว่าเจ็ดสิบแปดพรรษา ที่หลวงปู่แหวนอยู่ในสมณเพศ แสงแห่งคุณธรรมของท่านสาดส่องไปทั่วพื้นพิภพ ธรรมโมวาทของท่านเปรียบประดุจแสงประทีปธรรม ที่ส่องชี้นำทางให้มนุษย์มีดวงจิตกระจ่าง จนสามารถเห็นสภาวธรรม ที่ปรากฏขึ้นตามความเป็นจริง และมุ่งประกอบแต่กรรมดีเพื่อล่วงพ้นสังสารทุกข์ นับได้ว่าท่านเป็นที่พึ่งทางใจ แก่บุคคลทุกเพศทุกวัย และทุกชั้นวรรณะโดยแท้ สมกับนามของท่านสุกินโน ซึ่งหมายถึงคิดดีรู้ดี พระคุณท่านเปรียบเสมือนตัวแทนแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งนี้เพราะท่านประเสริฐเลิศ ด้วยเมตตาธรรมอันสูงส่งกรอบด้วยจริยวัตรที่งดงาม ตลอดทั้งการปฏิบัติต้องตามหลักพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัดอย่างยากที่จะมีสาวกของพระตถาคตองค์ใดปฏิบัติได้ แม้ท่านจะละสังขารไปแล้วก็ตาม มรดกธรรมของท่านที่มีต่อสาธุชนจะไม่มีวันคลาย โอ้ พระผู้ตื่นพระผู้เบิกบานเปี่ยมด้วยเมตตาปัญญาอันบริสุทธิ์ โอ้ พระอริยสงฆ์เจ้าหลวงปู่แหวนสุจิณโณ พระผู้เป็นที่พึ่งทางใจแห่งเราชาวพุทธทั้งปวง ที่สุดแห่งการประพฤติธรรม ของพระอริยสงฆ์เจ้าหลวงปู่แหวนสุจิณโณ มิใช่ที่ลาภสักการะสรรเสริญ หากแต่เพื่อเกื้อกูลสัตว์โลกให้อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข อานิสงส์นี้สะท้อนให้เห็นชัดแจ้งจากดวงตาของท่าน ที่ละสิ้นแล้วซึ่งกิเลสทั้งปวง ใสประดุจแก้วเจรไนที่สูงค่าเปล่งประกายฉายแวว แห่งความกรุณาปราณีเป็นนิจ ที่ทอดมายังสาธุชนทั่วไป ก่อให้เกิดความอบอุ่นความรักและความศรัทธาอย่างแรงกล้า การปฏิบัติธรรมของท่าน มิใช่เพื่ออามิสบูชา แต่ที่กระทำและแสดงธรรมนั้น เป็นด้วยทานทิพย์แห่งเมตตาบนเส้นทางของพุทธะเพื่อความสะอาดและสว่างแห่งดวงจิตของมวลมนุษย์ สรรพชีวิตในโลกล้วนเป็นสังสารวัฏ คือการเวียนเกิดและเวียนตาย หลวงปู่แหวนสุจิณโณ ได้สละแล้วซึ่งอาสวะกิเลสทั้งปวง โดยดำรงอยู่ในสมณพรหมจรรย์ ตลอดระยะเวลานานกว่า เจ็ดสิบแปด ปี และได้ละสังขารอย่างสงบณห้องมาติน หมายเลข หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่ง ชั้นที่ สิบสี่ อาคารสุจิณโณ โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ในคืนวันที่ สอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาที ตรงกับวันอังคารแรมหนึ่งค่ำปีฉลู สิริอายุได้ เก้าสิบแปด ปี ห้า เดือน สิบหก วัน ท่ามกลางความมืดมิดของรัตติกาล ทิ้งไว้แต่แสงแห่งธรรมสาดสว่างเป็นนวลใหญ่ อยู่กลางใจของพวกเราทุกคน การสูญเสียครั้งนี้ยิ่งใหญ่นัก ต่อแต่นี้ไม่มีอีกแล้ว พระมหาเถระผู้เจริญ ในสมณคุณเนคขมปฏิบัติสมบูรณ์ด้วยศีลาจารวัตรที่งดงามยิ่ง สุดที่จะไขว่คว้าให้ท่านฟื้นกลับคืนมาได้ โอ้พระอริยสาวกแห่งองค์พระศาสดา ผู้เปี่ยมด้วยบุญญาบารมีกรอบด้วยเมตตาธรรมแก่สัตว์โลกผู้ทุกข์ยาก